สนับสนุนโดย Thailand Smile with you ยิ้มให้โลก ให้โลกยิ้ม เชื่อแป้ง เชื่อเมืองไทยประกันภัย แล้วคุณจะยิ้มได้เมื่อภัยมา ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิป มีจำหน่ายแล้วที่ร้านค้าชั้นนำ
แล้วกิจกรรมยามว่างในครอบครัวปกติทำอะไรกันบ้างคะ
ส่วนใหญ่เราจะร้องเพลงค่ะ คุณพ่อก็จะเล่นดนตรี
อืม
แล้วก็เราก็มีกิจกรรมที่แบบทำร่วมกันก็คือ cover เพลงค่ะ ก็เหมือนการสอนลูกร้องเพลงไปด้วยในตัวปลูกฝังให้เขาแบบชอบดนตรีรักดนตรี แล้วก็เราเชื่อว่าคือเด็กในวัยเนี้ยดนตรีเนี่ยมันมันสามารถบำบัดอะไรได้หลาย
อื
ๆ อย่างค่ะ รวมไปถึงแบบสร้างให้เขามีสมาธิมากขึ้นด้วย
ม อืมนะคะค่ะนะคะร้องเพลงให้ป้าฟังได้ไหมคะ
มานั่งยังยากเลยค่ะตอนนี้
เออ
อยากให้น้องเป็นนักร้องไหมคะ
เออ
ก็จริง ๆ ปล่อยให้ตามธรรมชาติเขาเลยค่ะ คือเขาอยากจะเป็นอะไรยังไงเงี้ยค่ะ ก็ตามความชอบเขาเลยก็ไม่ได้คาดหวัง
แต่มีแววไหมเรื่องร้องเพลงค่ะ
ก็ค่อนข้างชอบชอบฟังเพลงนะคะ ชอบร้องเพลงคือเห็นไมค์ไม่ได้
แล้วมีลูกสาวห่วงไหมคะพี่เจี๊ยบ
โอ้โฮไม่ห่วงเลยครับผมค่อนข้างจะปล่อยให้เขาเล่นเหมือนเหมือนเด็กผู้ชายอะไรเนี้ย
อืม
ฮะตอนเย็นๆเขาไปวิ่งเล่นสนามเด็กเล่นกับเพื่อนๆอะไรของเขาอย่างเงี้ยครับ คือเราปล่อยให้เขาเล่นเต็มที่ก่อนเพราะผมมองว่าใน
เออ
หนึ่งขวบถึงห้าขวบนี่คือวัยเล่น
อืม
วัยเล่นนี่อย่าให้เขาไปแบบไปไปกีดกันอะไรเขามากอย่าไปหวงอย่าไปอะไรเขามากปล่อยให้เขาเล่นเต็มที่
อืม เป็นคุณพ่อที่มีความคิดดีมากพี่ควรมีลูกอีกสักสามโหลนะคะเออ
ใครจะช่วยเลี้ยงคะ
ลืมลืม คือคุณภรรยาบอกไว้ว่าความฝันอีกหนึ่งอย่างอยากทำโรงเรียนสอนดนตรีเออเห็นบอกว่ามาขออนุญาตแล้วพี่เจี๊ยบว่าไงคะ
คือจริงๆอยู่อยู่ในแผนของผมแล้วผมได้วางไว้แล้วครับ
โอ้โห
คือ
ไม่แปลกใจละที่เธอเลือกถูกจริงๆ
วางแผนไปแล้วแสดงว่าก็จะเปิดให้ภรรยาใช่ไหมคะ
ครับเพราะว่าคือผมเคยคุยกับเขาแล้วล่ะเขาอยากคือผมคุยกับเขาก่อนว่าเขาอยากทำอะไร
อืม
หลังจากที่เขาแบบเป็นศิลปินประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาชอบแล้วเขาบอกว่า
อืม
เขาอยากเอาความรู้ตรงเนี้ยมาถ่ายทอดให้คนอื่นบ้างอะไรเงี้ยซึ่งมัน
อืม
concept ก็ก็โอเคนะเพราะผมเห็นด้วยเพราะว่าหนึ่งมันก็เป็นการหารายได้อีกทางหนึ่งนะครับแล้วก็ เขาก็ได้ทำในสิ่งที่เขาชอบด้วยครับผม
อืมถ้าทำโรงเรียนจริงๆนี่พี่เจี๊ยบจะไปทำดนตรีทำอะไรช่วยน้องเอิญด้วยไหมคะ
ครับ ปัจจุบันนี้ก็ทำอยู่แต่ว่า
ตายละน่ารัก
คือคือคือผมอะชอบดนตรีอยู่แล้วแล้วทีเนี้ยคือในการอัดเสียงอะไรทำเพลง
อืม
cover อะไรของเขาผมก็ช่วยเขาทำอยู่ฮะแล้วผมก็ถนัดทางด้านนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะ ก็พอที่จะ support เขาได้ครับ
อุ้ยจริงๆนะแฟนหนูชอบถามว่าตัวเองมีความฝันอะไร
อืม เออ
ไม่มีอ่ะหนูไม่เคยคิดอะไรเลยต่อไปหนูต้องคิดแล้วว่าหนูมีความฝันอะไรหนูจะบอก
อ่ะ ก็เปิดคาเฟ่
สงสัยเขาจะวางแผนให้หนู
เปิดคาเฟ่หมาอีกสักอันนะ
ไม่เอาแล้วไม่ไหวหนูไม่ไหว
เออสองสัปดาห์ได้คุยกันกับน้องเอิญนะแล้วก็ได้เห็นความรักความอบอุ่นในครอบครัวพี่ว่าเป็นครอบครัวที่ลงตัวมากเลยอ่ะเขา support ซึ่งกันและกัน
ใช่อ่ะ
เออแล้วก็พอมามีน้องนะคะนี่ก็เหมือนกับเรียกว่าเติมเต็มความเป็นครอบครัวมากขึ้นเป็นกำลังใจให้กับผลงานเดี๋ยวคอยติดตามนะคะทั้งผลงานที่ออกมาใหม่รวมไปถึงโรงเรียนดนตรีถ้า
ในอนาคต
ถ้าพี่มีลูกเดี๋ยวพี่เอาลูกมาเรียนดนตรีด้วยเพราะพี่เพราะว่าพี่ว่า
สามโหลใช่ไหมคะ
เออสามโหลเพราะพี่คาดว่าถ้าพี่มีลูกลูกพี่คงเสียงหลงเหมือนกัน <laughs> นะนะต้องขอบคุณมากเลยนะคะน้องเอิญพี่เจี๊ยบนะคะนะแล้วก็แน่นอนมาพูดคุยกับแขกรับเชิญได้ก็ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยค่ะ
ขอขอบคุณ King Power เข้าใจนักเดินทาง True Move H ธนาคารออมสินมากกว่าธนาคาร ธนาคารเพื่อสังคม บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน
นะแล้วก็มาพูดคุยกับพี่เอิญพี่เจี๊ยบนะคะที่ก็มีนะคะผลิตภัณฑ์จาก บี บี Care ที่จะมอบให้ด้วยนะคะให้นะคะเลยนะคะเออนี่ยังไม่หมดค่ะ
ยังมีเสื้อนะคะจากคุยยกบ้านนะคะมอบให้ด้วยค่ะ
ค่ะอ่ามอบให้นะคะขอบคุณค่ะอ่ะแล้วของคุณผู้ชมล่ะคะมีไหมคะ
มีสิคะเสื้อเช่นเดียวกันค่ะ
พอแก้มบุ๋มถือปุ๊บมันดูเซ็กซี่เลยนะ
อ๋อผ้าหนูเยอะ
<laughs> อันนี้ก็เข้าไปลุ้นได้
ไปลุ้นกันนะคะใส่เหมือนนะคะใช่ไหมคะปวดหัวไปหมดเลยนะคะคะ
เออ นะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะโอ้ฟังแล้วก็งงจริงด้วยนะคะขอบคุณนะคะนะคะค่ะค่ะนะคะอ่ะแล้วก็สำหรับแฟนๆของน้องเอิญค่ะน้องเอิญมีของที่ระลึกที่จะมอบให้นั่นก็คือ
ใช่ค่ะ เสื้อค่ะ เป็นเสื้อของแบบว่าประจำเพจเอิร์น
อืม
The Star ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขอบคุณนะคะนี่นะคะอ้าวใครเป็นแฟนน่ารัก
มอบให้ด้วย
โอ้
ก็เข้าไปตอบคำถามได้ใน Facebook ค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าสัปดาห์หน้านะคะเรายังมาพบกันเช่นเคยนะคะบ่ายโมงตรงทุกวันอาทิตย์นะคะทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี สามสิบสี่ แล้วกลับมาพบกันสัปดาห์หน้าเราจะไปพูดคุยกับใครกลับมาติดตามให้ได้กับรายการคุยยกบ้าน
สามารถชมเบื้องหลังความสนุก unseen ได้ใน YouTube Rainbow Media Channel หรือติดตามรายละเอียดต่างๆของทุกรายการ และอย่าลืมกด subscribe Rainbow Media Channel ด้วยนะคะ
เข้าทางไหนอะ
เราเราต้องวาร์ปเข้าไปหรือเปล่าน้อง อันนี้ใครฮะ
ทุกคนย่อมมีอดีตจริงไหมจ๊ะฉันว่าอดีตของพวกเธอจะน่าตกใจกว่านี้
ฉันเผาทิ้งหมดแล้วแม่ยังสาวมากเลยอะ
อายุไม่น้อยนะ
ถามได้ไหมครับคุณแม่
เกือบเกือบจะแปดแล้วอะ
ว้าย
Amarin Tiwi.